ท่านผู้ชมครับ วันนี้ ผมจะพาท่านมา ชม มะละกอนะ บางท่านอาจจะ เห็นว่า มะละกอนั้นก็เป็น มะละกอที่ธรรมดาธรรมดานะครับมีลูกดก นะฮะ อย่างเช่นต้นนี้นะครับ แต่ แปลกนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะตั้งแต่ เด็กมาจนถึงอายุ 65 ปีแล้ว <laughs> นะครับเพิ่งเคยเห็นนี่นะครับมะกอพวงหนึ่งนะมี3ลูกนะครับ นะทั้งต้นนะฮะ แต่ก็มีบางพวงที่มี2ลูกนะครับเดี๋ยว ท่านลองชมแล้วพิจารณาดูนะครับว่าที่ผมให้ดูนี้ว่ามันเป็นเรื่องจริงไหมนะครับ ครับก็อาจจะ มีบางคนก็อาจจะเคยเห็นนะฮะ นะครับว่า มาให้ พี่ได้ชมนะอันนี้หนึ่งก้านนะครับมี3ลูกขั้น1 2 3นะครับ เนี่ย1ก้านนะครับ1ก้านลูก1 2 3นะครับ แต่ละ ก้านมี3ลูก1 3แม้แต่ลูกเล็กนะฮะลูกเล็กก็ยัง3นะครับเนี่ยฮะ เห็นไหมครับ3เรื่อยมาเลยนะครับ อันนี้1 2 3นะครับ1นะครับ เรามาดูพวงนี้สิพวงนี้มีกี่ลูกพวงนี้มี2ลูกนะครับพวงนี้ มาดูพวงนี้ครับพวงนี้3ลูก1 2 3ครับนี่ฮะ นะครับ ก็มีด้านล่างนะด้านล่างนะครับ นะมาดูนี่ครับ1 2 3ดีนะครับ นะทางนี้บ้างทางนี้บ้างครับ1 2 3 1ก้านนะครับ อันนี้นะครับ1 2 3นะฮะ3อันนี้รู้สึกว่าจะมี3หรือ4 3อะ ครับอันนี้มี4ฮะ4ลูก1 2 3 4ลูกนะครับอันนี้มี5ลูกครับ1 2 3 4 5ลูกเล็กๆนะครับ อันนู้นมี4ฮะข้างบนมี4นะครับ4แปลกไหมครับ ผม นะฮะถ้าแปลกนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อันนี้ก็ผม เลือวิสัยพิขานุการนายกนะครับ อำเภอจังหวัดจันทบุรี ลีครับ ขอบคุณครับท่านผู้ชมครับ